นี่ค่ะทางเข้าร้าน โอเค ก็คือถ้าคุณลูกค้าเข้ามานะคะ ก็มาจอดใต้นี้ได้เลย สะดวกสบาย ชั่วโมงละเท่าไหร่นะคะ
อ่าชั่วโมงละอ่าจำไม่ได้
วางเลย ชั่วโมงละสามบาทประมาณนั้นนะคะ
สามจุดเจ็ดห้า
สามจุดเจ็ด เออ ประมาณว่าถ้าสักนานก็เหมาไปเลยทั้งวัน สิบสอง ดอลง่ายกว่าค่ะ โอเค คราวนี้เราก็จะขึ้นไปด้านบนจ้า นี่คืออุปกรณ์สักไว้ข้าง เอาไปไว้ที่ร้านไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ สำหรับเออสำหรับทำออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่ ชึบ ชั้นสามชึบชั้นสามเสร็จแล้วก็ออกมาเลย นี่
ห้องอยู่ตรงไหนครับ
ห้องอยู่นี่ค่ะ มาถึงก็เจอเลย สามหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งศูนย์นะครับ
วันนี้น่าจะมีเพื่อนร่วมห้องค่ะ <laughs> Hi, how are you? Thank you. <laughs>
แนะนำแนะนำ station หน่อย
ก็นี่คือ station ของเราค่ะ ก็เดี๋ยวมาเตรียมของกัน